สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับพี่เอกแล้วก็
พี่ฝนจ้า
วันนี้พี่เอกจะพาทุกคนมาเล่นแมปที่มีชื่อว่ารถบัมป์นั่นเอง
อ๋อรถบัมเหรอ
ไม่เคยเล่นรถบัมป์เหมือนกันนะพี่ฝน
อ๋อไม่เคยเล่นได้ไงพี่ฝนเคยเล่นอยู่
เขาบอกว่าให้ขับเข้าไปแล้วก็ไปชนแข่งกันอ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้เราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า
มาเลย เขาบอกว่าให้ไปทางเนี้ย
นี่ไงเขามีประตูอยู่
พอเข้าประตูไปเสร็จแล้ว
อ๋อนี่ไงมาแล้วจริงด้วย
เรามีรถคนละคันเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
อยู่ทางนี้เบรกอยู่ทางนี้
โอ้โหนี่เขาพุ่งสปีดได้ด้วยพวกเรา
ฮะเขาชนกันอยู่เหรอนะ
เดี๋ยว
อือหือ
เดี๋ยวโอ้โห
นี่อะไรเนี่ย
มีลาวาด้วย
ทำไมมีพื้นเป็นลาวาด้วยล่ะเนี่ย
อ๋อเพื่อนมีการปรับรถคันใหม่เหรอ
เขาปรับแต่งรถกันได้นี่เอง
โอ้แล้วนี่สำคัญนะตอนนี้นะลาวานี่นะทำให้เราพลังงานลด
ถูกต้องโดนลาวาแล้วจะไหม้ด้วยนะ เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝน
อะเกิดอะไรเหรอ
นี่เพื่อนเขามีอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เพื่อนเขาอัปเกรดรถมาใหม่แล้ว
เขาอัปเกรดรถมาใหม่ด้วยเหรอ
ใช่นั่นกล่องอะไร
กล่องของขวัญเข้าไปรับก่อน
อ๋อ รับได้แล้วเหรอ
ฮะ ดูสิข้างบนน่ะรูปถุงมือของพี่เอกเพิ่มเป็น1อ่ะ
พลังเพิ่มขึ้นเหรอ
แสดงว่ากล่องของขวัญที่จะเพิ่มพลังโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
แพ้เลยอ่ะ
แพ้แล้วเหรอ
อ๋อพี่เอกแพ้แล้วอ่ะ
พี่ฝนได้อยู่พี่ฝนชนะ
ชนะอะไรก็กลับขึ้นมาด้วยกันเนี่ย
<laughs> จริงเหรอ
กลับขึ้นมาพร้อมกันเลย ว่าแต่ว่าพี่เอกอยากได้รถเป็ดมากเลยนะ
รถคันใหม่เราจะต้องมีอะไรบางอย่างหรือเปล่าต้องไปหมุนเพื่อนสัตว์เลี้ยงเหรอ
น่าจะต้องอย่างนั้นพี่เอกได้อะไรมาด้วยอ่ะ
ได้กล่องของขวัญเหรอ
ได้กล่องของขวัญแล้วก็เป็นอะไรไม่รู้พี่เอกไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยเปิดดูนะ
ได้เหรียญมาใหม่
แล้วก็ได้เหรียญมา5แล้วก็
หมุนได้หลายครั้งเลยเหรอ
เราหมุนได้3ครั้งเลยนะ
อ๋อดีจัง
แล้วก็ได้มาอีก20เป็น25เลยตอนนี้
ได้เหรียญมาเยอะ
แต่ว่าพี่เอกอยากเปลี่ยนรถนะ
เราจะต้องชนะก่อน
รถเป็ดโอ้โหท่าทางจะยากเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยพี่ฝนรถเป็ดอะอยากได้อะ
พี่ว่าก็อยากได้เหมือนกัน
นั่นน่ะไปดูกันดีกว่าว่าเราจะต้องใช้ตังค์เท่าไหร่นะ
มีรถคุณปลาฉลามด้วยเหรอ
อ๋อนี่ไงเป็นระดับนะเราสามารถใช้ตังเหรียญมาหมุนนะ100เหรียญนะ
ตอนนี้เรามีแค่25เองพวกเรา
แล้วก็อ c เซสซอรี่นี่ก็ใช้100เหรียญเหมือนกัน
งั้นเอาอย่างนี้เราไปแข่งกันก่อนโอ้โหรถหล่นแล้ว
มาพี่ฝนไปลุยกันดีกว่าเอาแล้วเพื่อนไม่เอารถมาเอง
ไปแข่งกันเลยดีกว่า นี่ไงมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> มีแม่เหล็กด้วยเหรอ
เดี๋ยวก่อนพี่เอกได้อะไรมา
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าพี่เอกโดนเขาดึงเป็นแม่เหล็กกับพี่ฝน
อ๋อสุดยอดไปเลย
โอ้ขอบคุณนะที่ช่วยดึงเราออกมา
นี่ไงพี่เอกมีพลังเพิ่มขึ้นแล้วนี่นะ
ใช่แล้วถ้าเราเก็บกล่องของขวัญเราจะได้บวก1บวก1เนี่ยเหรอแย่แล้วพี่ฝนพี่เอกโดนตัด
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
แพ้เลย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้เพื่อนเขามีนี่ด้วยเขาเรียกอะไรนะกงจักรอะ
มีกงจักรเหรอ
แสดงว่าเราสามารถเอาของพวกนี้เพิ่มเข้าไปได้ใช่เปล่า
อ๋อเราอัปเกรดรถได้
โอ้โห 250เลยเหรอโหแพงจังเลยอันนี้50เหรียญนะพี่ฝน
เรามีอ c เซสซอรี่อย่างอื่นที่แบบว่าไม่ต้องใช้ตังค์มา
น่าจะต้องจับฉลากหรือไม่ก็เก็บตังค์ไปหมุนเอาอะ
อ๋อนี่ไงเราจะต้องชนะก่อน
ถ้าชนะเราได้ตังค์ใช่เปล่าโอ้โหเพื่อนเขามีนี่ด้วยขวานนะ
น่าจะได้นะ เพื่อนเขามีกรงล้อด้วย
แต่ละคนทำไมเขามีบาเรียด้วยอะ
แสดงว่าเขาจะต้องมีตังค์เยอะ
เกมนี้ถ้าเล่นนานก็จะเก่งขึ้นนั่นเอง
<laughs> เดี๋ยวก่อนนี่เราจะต้องสู้เขา
หลบก่อนหลบก่อนพื้นแดงๆมาแล้ว
พลังก็เหลือนิดเดียวแล้ว
รู้สึกว่าที่จะตุยเนี่ยไม่ได้เพราะเพื่อนนะแต่ว่าเพราะว่าลาวาข้างล่างอะ
ใช่มีลาวาอย่างเยอะเราจะต้องคอยหลบด้วย
อยู่ไหนเนี่ยอ้าว
อยู่นี่ไงอยู่ข้างเนี่ย
โอ้พี่ฝนโดนดึงอ่ะ
ใช่
เพื่อนมีแม่เหล็กด้วยนี่อะไรอ่ะ
นี่ไงเพื่อนเขามีกรงล้อ
เมื่อกี้เพื่อนเอาอะไรโยนใส่พี่เอกไม่รู้
มีอุปกรณ์เสริม
แล้วก็ดูดิพี่ฝน
มีบั้งไฟด้วย ไปแล้ว
เนี่ยมาดูเพื่อนดิเพื่อนเขามีแม่เหล็กด้วยอ่ะ
เพื่อนก็มีอุปกรณ์เสริมอย่างเยอะ
ใช่แล้วเขาเป็นแม่เหล็กแล้วก็เคลี้ยงมาดูดเราเข้าไปอ่ะ
นี่เลยโอ้โห
โอ้โห โอ้พี่ฝนพี่ฝนอย่าเข้ามา
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเพื่อนก็มีพลังเยอะกว่าพวกเรา
อ้าวแพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ไปเกิดใหม่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนนะรอบนี้
เราจะต้องอัปเกรด
เราจะต้องชนะให้ได้
เราจะต้องอัปเกรดรถ
ก่อนอื่นนะเราจะต้องเก็บตังค์ก่อนแต่เราต้องอยู่เป็นคนสุดท้ายเอ๊ะ
ได้อะไรมา
ไม่ต้องก็ได้นี่นา
ได้อะไรมาก็เหรอ
เขามีตังค์ให้เรา
อ๋อเล่นตามเวลาแล้วก็จะมีตังค์เหรอ
ใช่แล้วคราวนี้เราก็ไปซื้อรถเป็ดได้แล้วสินะ
ตังค์ยังไม่พอ
ตรงนี้มีอะไรให้ด้วยอ๋อนี่ไงที่พี่เอกหมุนจับฉลากมาได้ตอนแรกอ่ะ
โอ้นี่ดีจังเลยพี่เอกได้อุปกรณ์เสริมมางั้นเหรอ
นี่คืออะไร
อันนี้คืออุปกรณ์เสริม
นั่นนะสิคืออะไรก็ไม่รู้โอ้
นี่พี่ฝนมีสองอันแหละ
เหมือนจะมีไฟอยู่ข้างหน้าด้วยนะ
อ๋อจริงเหรอ
อ๋อของพี่ฝนเป็นหนามเหรอ
ใช่เป็นหนาม
ไปลุยกันดีกว่าอ๋อ
เหมือนหนามทุเรียนละ
นี่ดาบเลเซอร์พี่ฝน
อ๋อมีดาบเลเซอร์มาเพิ่มเหรอ
ดาบเลเซอร์โอ้โห
โอ้ได้อะไรมา
ได้ถุงมือมาตอนนี้มี8ละ
มีรางวัลเพิ่มเหรอ
เหมือนกับว่าถุงมือนั่นคือพลังโจมตีนะ
พลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นดีจัง
ใช่แล้วเมื่อกี้พี่เอกเข้าไปชนเพื่อนแล้วก็เพื่อนลบไป8อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้พี่ฝนกำลังสู้กับเพื่อนอีกคนหนึ่งอยู่
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่เอกรู้วิธีชนะแล้ว
รู้วิธีชนะหมายความว่าไง
พี่เอกก็จะต้องหนึ่งเลยอย่าลงไปในลาวา
สอง
สองคือจะต้องไล่เก็บกล่องของขวัญให้มีมากกว่าเพื่อน
แล้วก็ได้สาม
สามอย่าให้เพื่อนมาชน
นี่ไงนี่ไงไปแล้ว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 
ช่วยด้วยใครดึงเอาไว้
พลังหมดแล้ว
แพ้เลยอ่ะ
ไปเกิดใหม่แล้วพวกเรา
เพื่อนเขาดึงเราเข้าไปตรงที่เป็นลาวานะพี่ฝน
ใช่เพื่อนเขามีพลังเยอะกว่าเรา
เปลี่ยนด่านใหม่แล้วให้มันลากแครอทเหรอ
อะอะไรนะ
ลากแครอทไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
อ๋อเอาแครอทไปให้คุณกระต่าย
อ๋อนี่ไงคุณกระต่ายน่ารักจัง
มาเลยเดี๋ยวฉันจะเอาแครอทให้เพื่อนนะ
ได้แล้ว
โอ้ได้ตังค์ด้วยพี่ฝน
ได้ตังค์เยอะไหมอ่ะ
ได้10เหรียญรีบกลับไปรับแครอทเร็วเข้า
เอามาเร็วเข้านี่พี่ฝนกำลังจะไปเหมือนกัน
บังคับไม่ได้เพื่อนเพื่อนเพื่อน
บังคับยากเพื่อนมีกรงล้อ
เพื่อนเพื่อนอย่าเบียดกันอย่าเบียดกัน
เหมือนเส้นทางตรงนี้เขาจะแคบลงหรือเปล่า
รีบ ใช่เราต้องรีบไปอย่าดึงดึงดึงทำไม
เพื่อนดึงกลับ
รีบไปกันดีกว่าอย่าดึง
เพื่อนดึงกลับเพื่อนดึงกลับ
อย่าดึงเราจะรีบไปเอาแครอทอย่าดึง
เพื่อนไม่ยอมให้เราไป
เราจะไปเอาแครอท
แพ้แล้วพวกเรา
แพ้เลยอ่ะ
ใช่แพ้แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวด่านอะไรเนี่ย
มาใหม่ด่านมาใหม่
ด่านมาใหม่ด่านนี้ท่าทางจะเล่นยากนะเนี่ยพี่ฝน
ใช่มีลาวาอย่างเยอะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาโอ้โหโอ้โห ดูสิแป๊บเดียวรถไปเกือบ 100แล้วอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ฝนอย่าเพิ่งมาชนกันเอง
โอ้โห มาเจอกันเองที่ไหนเนี่ยพี่ฝนกระเด็นมาเฉยๆใช่ใช่
มองทางไม่ถูกแล้วเนี่ยเพื่อน โอ้ยเพื่อนเพื่อนเขาชนพี่เอกออกไปข้างนอกอ่ะ
มาแล้ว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 พี่ฝนมาช่วยแล้ว
อย่าเบียดกันเองพี่ฝน
พี่ฝนมาช่วยแล้ว
ตอนนี้แล้วก็โอ้โหเราน่าจะตุยในลาวาแทนนะ
โอ้โหกระเด็นไปไกล
ทำไงดีเนี่ย
หมดเวลา
เดี๋ยวพี่เอกหากล่องของขวัญเก็บก่อน
เก็บไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
อ้อแพ้พี่ฝนเลย
โอ้อ้าวพี่ฝนก็ไปเกิดใหม่เหมือนกัน
ก็พี่ฝนเข้าไปโดนลาวานี่นะ
ใช่มันบังคับยาก
ว่าแต่ว่าทำไมด่านนี้นานแท้
บังคับยากหลบยาก
กล่องของขวัญ
กล่องของขวัญมาแล้วรับเลย
แล้วก็พี่เอกมีทั้งหมด18แล้วนะ
จะชนะเขาได้สักตาหนึ่งไหมเนี่ย
นี่ไงพอเวลาที่เราชนเพื่อนนะเพื่อนก็จะลดเยอะนะพี่ฝน
กระเด็นไปเลย
โอ้โหแต่เพื่อนชนเราแรงกว่า
พี่ฝนกระเด็นออกไปเลยนี่โอ้โหลงลาวาเต็มๆนี่ไงอยู่ตรงลาวา
โอ้ พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวพี่เอกหนีไปเก็บกล่องของขวัญก่อนนะ
อ่ะเก็บไปเลย
เดี๋ยวกล่อง
ได้ไหมเก็บได้ไหม
เก็บไม่ค่อยได้บังคับไม่ได้มันเลี้ยว
<laughs> เลี้ยวยาก
ออกไปข้างนอกนี่
เลี้ยวยากเลี้ยวลงลาวา
20 21แล้วพี่ฝน
ได้แล้วเหรอ
ได้21แล้ว
ชนะยัง
ยังไม่ชนะหรอก เดี๋ยวอะไรน่ะ
เพื่อนเขาอันนี้แล้วเขาไปเกิด
โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาจริงๆไม่ได้ตุยเพราะเพื่อนนะเราตุยเพราะลาวา
ใช่ลาวาเนี่ยเก่งแข็งแกร่งมาก
ครั้งละ -10 -10นี่ไม่ไหวนะพี่ฝน
ไปแล้ว
โอ้ -10 -10 -10
มาแล้ว
เกือบไปเกือบไป
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห ไม่เลยอ่ะ
โอ้โห พี่ฝนยังอยู่
พี่ฝนยังอยู่เหรอ
ใช่พี่ฝนยังอยู่
พี่เอกอยากจะไปหมุนให้ได้เป็ดจังเลยอ่ะ นี่
มาแล้วโอ้โหเพื่อนกระเด็นไปเลยพวกเรา
เพื่อนขี่รถม้าไม้มาด้วยดูดิ
ใช่เพื่อนกระเด็นไปเลยเมื่อกี้แต่ว่าเพื่อนเขาก็แข็งแกร่งนะโอ้โหมีเพื่อนออกไปแล้ว
เพื่อนขี่รถม้าไม้อย่างเท่เลยพี่ฝน แล้วพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังเหรอ
นี่ไง
มาเลยมาเลย อยู่ไหนเนี่ย
นู่นไงอยู่ขวามือเมื่อกี้นี่
ทำอะไรอยู่อะ
ฮะหลบ
หลบเหรอ
มาแล้ว
จริงๆเราอยู่ตรงนี้ให้นานที่สุดเราก็ชนะหรือเปล่า
ใช่
โอ้แต่ว่าอยู่นานไม่ได้เพื่อนพุ่งมาจากไหนก็ไม่รู้
เพื่อนมาแต่ไกลเลย
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
ตอนนี้ลาวาออกมาแล้ว
ขอแอบอยู่ตรงนี้ก่อน
ไม่ไหวแล้วตอนนี้เพื่อนอย่างเก่งแข็งแกร่งมากทุกคน
แล้วเพื่อนเข้ามาเยอะมากตอนนี้บอกตรงๆเลยว่ามั่วมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
หมดเวลา
เกิดอะไรขึ้นพี่ฝน
อะไรอ่ะ
เหมือนจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งอ่ะ
มีเกล็ดน้ำแข็งเหรอ
ใช่มีเกล็ดน้ำแข็งโผล่ขึ้นมาตอนนี้31แล้วนะของพี่เอกอะ เก็บมาแต่กล่องอย่างเดียวเลย
เก็บกล่องอย่างเดียวเลย
แล้วเพื่อนก็ไล่ตามแต่พี่เอกเพราะว่าพี่เอกเหลือพลังนิดเดียวแพ้
หมดเวลา
แพ้เลย
แพ้เลยเหรอ
แพ้เลยอ่ะ
ทีนี้เรามีตังค์เยอะยังอ่ะ
มีแต่ยังไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่อ่ะ
ตังค์ยังไม่พอเหรอ
ยังไม่พอเพื่อนม้าไม้ก็แพ้เหมือนกันโอ้โห
โอ้โหข้างล่างนี่การแข่งขันสูงมาก
นี่คนเข้ามาเยอะขนาดไหนกันเนี่ย
เพื่อนเอามาเล่นอย่างเยอะ
โอ้โหเพียบเลยนี่โดนดึงอีกแล้วนี่
โอ้โหมีรถคันใหม่มาด้วยรถกระป๋อง
ไม่ชอบเลยเพื่อนที่ดึงได้เนี่ยเขาดึงเข้าไปใกล้ๆโอ้โห
โอ้โหพลังเขาแข็งแกร่งมากรถกระป๋อง
แล้วเขาก็ดึงเราด้วยนะ
อันนั้นน่าจะเป็นถังน้ำมันมากกว่า
พี่ฝนทำไงดีอ่ะ
แพ้แล้ว
โดนดึงเข้าไปอีกแล้ว
ใช่แพ้แล้วพี่ฝนแพ้แล้ว
อย่าอย่าอย่า
นี
อย่าอย่าทำฉันอย่าทำฉัน
่ พี่ฝนเหลือพลังอยู่นี่กำลังสู้เพื่อนอยู่นี่จัดการได้แล้ว
พี่ ฝนดึงเข้าไปหรือว่าเขาดึงพี่ฝนเข้าไปอ่ะ
เขาดึงพี่ฝนเข้าไป
แล้วเขาดึงพี่ฝนเข้าไปเลยเหรอ
ใช่
ตอนนี้34แล้วนะพี่ฝน35แล้ว
ตังพอยังอ่ะ
ตังยังไม่พอตังมี35อยากได้สัก100จะได้ไปหมุน เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้โห
แพ้เลยอ่ะ
แพ้แล้วพวกเรา
สู้ไม่ค่อยไหวนะเนี่ย
สู้ไม่ได้เพื่อนเขามีรถที่มีอ c เซสซอรี่เสริมอย่างเยอะ
ว่าแต่ว่าถ้าเราเก็บตังตรงนั้นไม่ได้เราเก็บจากตรงนี้แทนได้ไหม
เก็บตามเวลางั้นเหรอ
เก็บตามเวลาเนี่ยเดี๋ยวก็ได้100
ก็อาจจะได้ละมั้ง
แล้วก็ไปหมุนให้ได้น้องเป็ดสีเหลืองมาโอ้โหโอ้โห โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เพื่อนปล่อยเนี่ยอะไรเนี่ยเกล็ดหิมะหนาวๆเนี่ยใส่เนี่ย
เกิดน้ำแข็งเหรอ
โอ้โหโดนเข้าไปเมื่อกี้ มันสโลว์อ่ะพี่ฝน
ไม่รอดแล้วพวกเรา
แต่อะไรใดๆก็ไม่สู้กับลาวาเลยนะ
ใช่ลาวาเขาแบบมีพลังเยอะ
โอ้อย่าอย่าอย่าดันอย่าดันอย่าดันฉัน
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
หลบอยู่จนมุมแล้วโอ้โดนลุม3 คน
จนมุมแล้วเหรอ
พี่เอกโดนลุม3เลยอย่าอย่าเข้ามาอย่า
โอ้โหโอ้โหเพื่อนเยอะมาก
อย่าเพื่อนหลบเราจะหลบไปทางอื่นนี่หลบก่อนหลบก่อน
ชนะเขามั่งยังเนี่ย
ยังไม่ชนะเลยอ่ะ นี่เก็บได้แล้ว เก็บนี่อีก36 36แล้ว
เราจะต้องใช้อีกเท่าไหร่
ยิ่งมีเยอะก็ยิ่งเก่งขึ้นไง
อ๋อยิ่งมีเยอะยิ่งเก่งขึ้นเหรอ
37เดี๋ยวเข้าไปเก็บหน่อย38นี่ชนทีหนึ่ง38เลยเห็นเปล่า
อ๋อ
โอ้แพ้
หมดเวลา
หมดเวลา
มาแล้วพี่ฝนมาแล้ว
มาเดี๋ยวพี่เอกจะหมุนแล้วมี115
มี115แล้วเหรอ
ได้พรมวิเศษมา
โอ้โหดีใจด้วยนะ
แล้วก็เคลมตังก่อน แล้วก็เปิดตรงนี้อีก
ได้ม้าไม้มา
ได้มาไม้ด้วยเหรอเนี่ยไหนขอดูหน่อยสิเอ๊ะ
อ๋อเป็นจิ๊กซอว์
อ้าวนี่ต้องสะสมไม่ครบเหรอ
ใช่ต้องสะสมให้ครบ
โอ้โหแล้ววันไหนจะได้เป็ดน้อยเนี่ย
อ๋อน่ารักจังเลย
ไม่เป็นไรก็สนุกดีเหมือนกันนะแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเรา2คนแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย